สวัสดีค่ะ แซ่บแบบมัมมาแล้ว มา มา วันนี้ติ๊กพามาทาน เห็นบ่ อีหยังนี่ ผัดพริกแกงนะคะ ใส่มะเขือลายบ้านเรานี่แหละค่ะ ใส่หยังฮู้บ่ ใส่ปีกไก่ตุ๋น กระดูกหมูตุ๋น แล้วก็สามชั้นตุ๋นค่ะ นะ รวมเลยจ้ะ ผัดพริกแกงนะคะ รวมนะจ๊ะ นี่ค่ะ น่าทานไหมคะ เห็นไหมคะ ดูคุณดูร้อนๆ เลยค่ะ มากินนำกันเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้สิพากินแซ่บๆ จ้ะ ผัดพริกแกงรวม ปีกไก่ตุ๋น สามชั้นตุ๋น และกระดูกหมูตุ๋นนะคะ ติ๊กตุ๋นแล้วนะ แล้วติ๊กก็เอามาผัดใส่พริกแกงอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาค่ะ มากินนำกันเลยเนาะ แซ่บๆ จ้ะทุกคน เห็นบ่ เห็นบ่ น่าทานไหม วันนี้ไม่พากินนะคะ แต่มาโชว์ว่าทานอะไรนะคะ ทานอะไร เห็นไหมคะ น่าอร่อยมากเลย ปีกไก่โตๆ เลยค่ะ เปื่อยๆ เลยค่ะ หมูสามชั้น และกระดูกหมูนี่ค่ะ กระดูกหมูก็มีเนาะ คือเอาทุกอย่างมารวมกัน อะไรที่เราอยากกินนะคะ ผัดง่ายๆ สไตล์มัมจ้า อยากกินหยังก็ใส่ลงไปค่ะ มาค่ะ มากินข้าวด้วยกันเลยทุกคน